สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีพิธีทำบุญอัฐิรวมญาติ หรือบังสุกุล หรืออีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าการทำบุญกระดูก เป็นกิจกรรมหลักและถือเป็นสัญลักษณ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของเรานั่นเอง ที่ครอบครัวและญาติพี่น้องต่างกลับมารวมตัวกันทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยของเรานั่นเองค่ะ